การบริหารงานโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้การใช้และสวมใส่ผ้าไทยเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากผ้าไทย และสวมใส่ชุดผ้าไทยเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองวัน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอนุรักษ์ ส่งเสริม และเชิดชูอัตลักษณ์ คุณค่าผ้าไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน และเพื่อสร้างการรับรู้โครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ให้เป็นที่รู้จักแก่สาธารณชนทั่วไป อีกทั้งเป็นการส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายผ้าไทย และผลิตภัณฑ์ผ้าไทย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ให้ความสำคัญต่อมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทย อันเป็นนโยบายสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการมอบลายผ้าพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดให้แก่นายอำเภอทุกอำเภอ เพื่อส่งมอบให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการ ประเภทผ้านำไปผลิตเพื่อจำหน่ายทั้งผลิตภัณฑ์ประเภทผ้า และผลิตภัณฑ์ประเภทอื่นๆ โดยสามารถประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสม โดยจังหวัดปัตตานีมีผู้ผลิตผู้ประกอบการประเภทผ้าจำนวน สามสิบ กลุ่ม และเป็นผู้ประกอบการชุมชนที่อนุรักษ์ผ้าทอและผ้าพื้นถิ่นเช่น ผ้าทอลายจวนตานี ทั้งชนิดผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าบาติกหลากหลาย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ แสดงถึงคุณค่าของปัตตานี และผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะ ซึ่งนับว่าเป็นอาภรณ์สวมใส่ของชาวมลายูมาแต่โบราณ ประยุกต์มาสู่การตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่ร่วมสมัย ในปัจจุบัน แต่ละกลุ่มได้นำผ้าลายพระราชทานที่ได้รับ ไปขยายต่อยอดในการผลิตจนมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง นับว่าเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดปัตตานีได้มีโอกาสนำกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการประเภทผ้าของจังหวัดปัตตานีหลายกลุ่ม เข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในคราวเสด็จเยี่ยมชมการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน และทรงมีพระราชวินิจฉัยแนะนำในด้านการพัฒนารูปแบบ ลวดลาย และที่สำคัญในเรื่องการใช้สีตามเทรนด์บุ๊ก การใช้สีธรรมชาติเป็นสำคัญ อันเป็นประโยชน์อย่างที่สุดสำหรับผู้ผลิต ผู้ประกอบการในการนำไปพัฒนาฝีมือให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ได้น้อมนำพระราชวินิจฉัยที่ทรงให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ มาถ่ายทอดให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการรายอื่น ๆ ได้นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม ต่อผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่ม นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการได้เข้ารับการอบรมในโครงการต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อีกทั้ง สนับสนุนส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เพจ เฟซบุ๊ก ยูทูบ สถานีวิทยุ และช่องทางอื่นๆ รวมทั้งส่งเสริมด้านการตลาดทั้งตลาดออนไลน์ หรือการจัดจำหน่ายในสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างจังหวัดมาโดยตลอด นางพาติเมาะ สาดียาโม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ให้ความสำคัญต่อแนวทางการดำเนินงานการขับเคลื่อนมาตรการส่งเสริมการใช้ผ้าไทยด้วยการสนับสนุนและให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นย้ำให้ผู้บริหารระดับจังหวัดและข้าราชการตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมกันรณรงค์ส่งเสริมให้ข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวปัตตานีสวมใส่ผ้าไทยทุกวัน ยกเว้นวันสวมใส่ชุดข้าราชการ เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สนองแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของปัตตานี กระตุ้นให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรการการส่งเสริมผ้าไทยของจังหวัดปัตตานี ยอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ซึ่งเป็นรายได้ที่กลับคืนสู่ชุมชนอย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของความสำเร็จ ไม่อาจพิจารณาจากตัวเลขยอดจำหน่ายแต่เพียงอย่างเดียว แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การที่ผู้คนในชุมชนทั้งผู้ผลิต และผู้ประกอบการ ตลอดจนประชาชนทั่วไปทุกภาคส่วน ได้หันมาสนใจ ให้ความสำคัญ และภาคภูมิใจ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และเชิดชูอัตลักษณ์ คุณค่าผ้าไทย ให้คงอยู่ตามพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงให้ไว้แก่คนไทยทุกคน
ค่ะ หลังจากที่กลุ่มบารหมบาซ่านะคะ ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากค่ะ แล้วก็พระองค์ท่านนะคะ ได้ชื่นชมกับกลุ่มว่ากลุ่มได้หาความเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่น และพระองค์ท่านทรงให้คำแนะนำว่าอยากจะให้ทางกลุ่มอะค่ะได้เปลี่ยนจากสีเคมีเป็นสีย้อมธรรมชาติค่ะ โดยการใช้วัตถุดิบหรือว่าพืชที่อยู่ในชุมชนนะคะมาสร้างสีย้อมธรรมชาตินะคะกลุ่มบารหมบาซ่าก็ได้ได้คิดค้นนำสีที่ได้จาก ในชุมชนนะคะในพื้นที่นะคะเดิมแรกค่ะก็คือได้โดยการใช้สีย้อมธรรมชาติจากกาบมะพร้าวค่ะเพราะที่นี่เนี่ยกาบมะพร้าวเยอะมากเพราะคนคนในชุมชนเนี่ยจะใช้มะพร้าวในการปรุงอาหาร จะใช้มะพร้าว ในการทำขนมโบราณนะคะก็เลยได้เล็งเห็นว่า สิ่งที่อยู่ในชุมชนนะคะสามารถทำมาเป็นสีย้อมธรรมชาติได้ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางกลุ่มก็ได้คิดค้นจากสีของกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟหนึ่งเดียวในในประเทศนะคะที่ขึ้นชื่อค่ะหนึ่งในสิบของกาแฟโรบัสต้าสบายย้อยค่ะ โดยนำเครือข่ายค่ะที่เราทำงานร่วมกันนะคะมาสร้าง story ให้กับกลุ่มเพื่อให้คนได้ชิมกาแฟแล้วก็ได้อุดหนุนผ้าที่เป็นสีย้อมธรรมชาติที่ได้จากสีของกาแฟ ได้สีจากชาชักปัตตานี เพราะว่าที่นี่เนี่ยชาชักก็จะเป็นชาที่ทุกคนในสามจังหวัดอะค่ะดื่มกันอยู่แล้ว หนูก็เลยเห็นว่าสีของสีชาชักอะค่ะน่าจะมาทำเป็นสีย้อมธรรมชาติที่สวยงามอะค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะทำให้ยอดขายสีย้อมธรรมชาติของเรานะคะ ผลิตไม่ทันเลยค่ะทำให้คนในชุมชนและก็สร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยทำแค่ในชุมชนนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องกระจายรายได้สู่ชุมชนข้างเคียงค่ะ
พอเราได้นำลายพระราชทานมา เพิ่มเติมในลวดลายผ้า มันทำให้ผ้าเรา เป็นที่สนใจและ เป็นที่ เป็นการสร้างรายได้ให้กลุ่ม มากเพิ่มขึ้นครับ เป็นหน่วยงานของ กรมพัฒนาชุมชนนะครับที่ ได้เข้ามาดูงานและ มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานพัฒนาชุมชนเข้ามาให้เราให้ความองค์ความรู้ ที่เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้า การทำผ้าแล้วก็ การ เหมือนกับว่าการตลาดต่างๆให้ให้เรา
มีลายพระราชทานเข้ามา ลาย ขอก็ทางกลุ่มได้มีการพัฒนา มา มาผสมผสานกับลาย ลายดอกจิกเพื่อให้เป็น เอกลักษณ์เฉพาะของกลุ่มก็คือ เป็นการผสมผสานลายขอกับลายดอกจิกภายในผ้าชิ้นชิ้นเดียวอะค่ะก็คือจะทำเป็นเหมือนผ้าพื้นเป็นเชิงลายดอกจิกแล้วก็ พื้นที่ข้างบนก็จะเป็นลายขอลายพระราชทาน ทำให้กลุ่มพัฒนาด้านรายได้ ด้านการจ้างงานคนในชุมชนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากลายขอก็จะมีลายขิดลาย ลายท้องทะเลใต้ลายป่าแดนใต้แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นลายดอกรัก ราชกัญญาที่ เข้ามาสนับสนุนเพื่อต่อยอดให้ทางกลุ่ม มีรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากที่ได้รับลายพระราชทานทำให้กลุ่มมีรายได้และก็สามารถสร้าง เครือข่ายเพิ่มขึ้นสมาชิกเพิ่มขึ้นทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้มีนโยบายขับเคลื่อนผ้าไทยในจังหวัดปัตตานี โดยให้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการประเภทผ้าจำนวน ยี่สิบ กลุ่ม โดยเน้นการใช้สีธรรมชาติเป็นหลักในการย้อมผ้า พืชพื้นถิ่นในจังหวัดปัตตานีที่ให้สีธรรมชาติ เช่น ตะเคียนทอง ต้นชบา ต้นโกงกาง คราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครามปัตตานี ครามปัตตานีจะขึ้นอยู่บริเวณแถบริมทะเลปัตตานี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีส่งเสริมและสนับสนุนให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและกลุ่มผู้ประกอบการประเภทผ้าได้นำเมล็ดครามปัตตานีมาขยายพันธุ์เพาะปลูกเพื่อใช้เป็นสีย้อมผ้าสำหรับผู้ผลิตและผู้ประกอบการประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายในพื้นที่ สิบสอง อำเภอของจังหวัดปัตตานีต่อไป